นั่นแหละนั่นแหละ
เอามือถูๆด้วยครับ
มือถือด้วย วางมือถือด้วย เออล้วงเข้าไปถือ
เทน้ำทิ้ง เอ้ย เทออกมาข้างนอกสิ
เปียก
หมดแล้ว เทพริกไปด้านเนี้ยลูกเทพริกไปด้านนู้นอ่ะ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่เปิดน้ำเบาๆหน่อยน้ำมันแรงไป เบาๆลูกเบาๆเบาๆมันแรงเกินไปไม่ควรไม่เหมาะ ดูที่สะอาดยังให้แม่ดูหน่อยได้ไหมเช็คเช็คเช็ค ไหนดูดิ อ่ะไปพอละสะอาดแล้วอ่ะเทน้ำทิ้ง แล้วเดี๋ยวจะไปเช็ดบาตรอู่ผ้าเช็ดบาตรอยู่ในตะกร้า ลง ไปหาผ้าเช็ดบาตรนะ ขึ้นทางไหนลูกเช็ดเท้าด้วย เช็ดเท้าด้วยนะครับ เฮ้ยแล้วบาตรไม่เอาไปละ <laughs>
อ่ะมา เอาบาตรมาล้างเอามาเช็ดลูก
ครับเอาไปครับ
เอาบาตรมา เอาบาตร
ไปเอาบาตรไปเช็ด
เอาให้เห็นนั่งนี้ผ้ามาเช็ด อ่ะ นี่จับด้วยจับด้วย จับด้วยจับด้วย
มองด้วยสิทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมานี่ก่อนนี่ก่อน
ข้างในยังไม่เช็ดเลย <laughs>
เราทำอะไร
ก่อนมาเช็ดก่อน
มาเร็วเร็วเร็ว ก่อน ก่อนครับ
ก่อนขี้เกียจ